การมาที่นาะเพราะว่าพอ่อโยมพอ่อยโมยแม่หันนอนอที่นาตนที่นาเลยว่างเว้นจากภารกิจหนะ้าที่ก่อนงานแล้วก็มาดูไร่ดูนาะเอาทุเรียนมาฝากโยมพอ่อยโมยแม่ <c oughs> ดูได้ชายวาวโอ้โอ โถ้ยโถมตองพิจารณาันเคยจะรับสารได OK. ้เลยตอนนี้กระทำผู้น้องมาที่โยมพ่อยมแม่นอนอยู่ที่นานอนอยู่ที่นาน้องวัวสันนิษฐานแล้วยังไม่ออกไปกินญ้าเลย <c oughs> ยังไม่ออกไปกินญ้าเลย <c oughs>

เดี <oung> <if> ๋ยวว่าจะในกรีีบ่หูเดี๋ยาเชียงป่าเชียงป่าตอนนอตนอพ่นห้องอันนี้ก็โยมพ่อนอนเ้านากับมโยมแม่เียวเชียงก็ได้นอนที่พันยู่นี่อ่ย่ะนี วันโยมมีรอยเอ็ดเนาะจูนทเรียนมอยนี่ก็ดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนากระท่อมเทียงนาโอ้ตอนนี้อ่านข้าวเสร็จแล้วนะส่วนที่ว่านส่วนที่ดำก็ยังมีอยู่เพราะว่าน้ำยังไม่มีอันนี้ก็ท่อมอปลายนาที่เทียงนา,าที่โยมพ่อโยมแมนะ่มาพักผ่อนดูบรรยากาศนะ Nghiệp, sung op banya gái tì tung oi đi thì bantangi à. là Bạn Bạn thăng... chican tăng ấy, mang tăng ấy mhm tăng, mhm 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 hội địa bàn, mhm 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 cặp mhm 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 เาเจอ l a s ดู <laughs> <S นะราาู้นาคยพลุมาุนีย่เรียนมาฟากติดเรียนเอาเคลมโย่ก็นี่ต้อง, <laughs> องยิน,งนาไปเชียบไปนนนับเ่อสางอาตัวมุดักข้ กไปเฮ้อนี่ยน่ no no ปุตรียานุบะเจ้าพูนสมารสมาร์ตข้เึ้นเจ้าพูดเลยอันนี้ก็ยมแม่ยมพ่อเนาะลงมาจากขึ้นมาจากดำนาอ ទឹកស្ន <swe StrGI> so, so, no, no, uh, well, ាមគ <reener> well, ីប <fie devil -wości> oh, ីផ <olve> ្ល <improvisation. tacceptance> ូវនេ toh, um, ះស្នាមទឹកស្នាមណា not the queen ហឹម not you have បន្តមកពីស្ទឹងកានគីសានអឺចូលឲ្យគេទុកអស់បើក៏ទុកចោលនេះផ្លេស្រុកណានោះទុកពកពកហឹមប៉ុទនេះស្តូប៉ុទនេះស្តូណូពួកអាបានពួកទីខាំងខាកំពុងទីដល់ប៉ុនមិនអូគេទីទីខាងនេះគេបោះទីនេះដល់នឹងដល់នឹងអូថានឹងផ្លេនេះផ្លេទីឡានេះ Thì các bạn đang nó sao nó Sao tao tin bơ mong cái giò nó. Thì nó lấy nhì, như vậy. Thì như cô xinh nào. <laughs> ừ. Còn nó nó cứ cực. Rồi lên phim lên theo nó khá. Nít lăn ngô. Phim Có lít áp hay Sao không có gì. Nè. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những

ไปทางตีนมอไซทําไมอยู่อนุฟวงสระเหลงต้องมือให้ถลายนะเป็นเมียเตไลฟ์บ่เลยอยู่คันเชียงเทศมั้ยถอกๆนะ6เปิ้นอยู่อทมเอากระจิอยู่อันนี้ดาสระเหลงนะคือท่านจอยน่ะท่านอยู่จะฟวงสระเหลงที่เงี้ยทําไมบ่6เปิ้นอ่า6เปิ้นต้องมือได้ลานลัง

យើងមានជាងបើជាងគេប្រាប់តែមកប្រាប់បានណានេះຕ້ອງខាត់អណ្ណាខោណាអឺៗអឺៗរួយអាឈៀបបែរគួយទៅណារឹងដល់គេមិនជឿរួយបន្តប្រជុំបន្តទៅប៉ៃប្រជុំតទៅនេះហួតក្បាលខាទៅ mình thăm một thốt nào anh thằng đi chơi đi chơi có mọi đi chơi chơi thôi xong rồi thăm một thốt à, chả hơi để chả hơi nếu có đồn nào làm dài nào làm theo bạn Chúng ta làm mua làm cứt ấy lên ta làm cho mua làm អានជួយរាជជួយរឿងការជួយការនេះចប់ស្អាតទៅជួយដាក់ទៅខ្ញុំចាំ